จับท่าทางด้วยคุณหมอนะครับ ใช่ครับ ก่อนวิ่งก่อนวิ่งเราจะเล่นการวิ่งลงห่วงนะครับ
แต่ว่าต้องแบบวางเท้าแตะ
ตอนนี้ยังไม่ไปเน้นตรงนั้นมากนะ
อ๋อ ขอให้วิ่งลง
วิ่งเต็มเท้าเลยหมอ
เราวิ่งลงไปได้
วิ่งลงเต็มเท้าเลย
วิ่งลงเป็นเท้า
อ๋ออย่างนี้ง่ายโอเค
วิ่ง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 
วิ่งลงเต็มเท้าได้
สบายสบายเลยครับ สบายเลย
ขาแน่
วิ่งสบาย เดี๋ยวเราพูด coordination นิดนึงครับ
ลงเต็มเท้า
นี่อย่างนี้ดีเลยครับ
โอ้
forward เลย
นี่คุณหมอทำไม่ได้นะ ผ่อนคลายได้ คือนี่เลย
เดี๋ยวเราฝึก coordination นิดหนึ่งต่อไปครับคุณหมอก็เดี๋ยววิ่งลองย่ำหนึ่งช่องนะครับ หนึ่งช่อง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 ไปแขนสบายสบายครับ
ซ้าย
เอาซ้ายนำหนึ่งเที่ยว ดีครับ ดีครับดีครับ
มา
เที่ยว
ผมน้ำให้นะ
เดี๋ยวฝึก coordination นิดนึง ดีครับดีครับ ดีครับ
ซ้ายลง
แขนด้วยครับแขนด้วย
นี่
ดีครับ วิ่งไม่ให้เบรกไม่ให้เบรกไม่ให้เบรกแล้วก็พอเสร็จแล้วต่อไป
ขวานำ
เอาขวานำนะครับสบายสบายครับ ดีครับดีครับแขนสบายสบายครับกระตุ้นระบบประสาทกระตุ้นระบบประสาทดีครับดีครับ
ขาด้วย ขาด้วย
เดี๋ยวคุณหมอครับคุณหมอวิ่งเสร็จแล้วคุณแต่งข้างนี้ก่อน
นำแต่เมื่อกี้เหมือนจะไม่ถูก
ไม่ถูกไม่ถูกขออีกเที่ยวหนึ่งครับไม่ถูก กระตุ้นระบบประสาทนิดนึงครับ
แขวนแขนด้วย
โอเค ดีครับ เอาครับ แล้วก็ชูขึ้น เอามือแตะไหล่ชูขึ้น มือแตะไหล่ชูขึ้นแต่นี้เมื่อกี้ที่เราวิ่ง1 2 1 2เดี๋ยวจะเอาเท้าไหนนำก็ได้ซ้ายหรือขวานำก็ได้แต่ว่าหนึ่งช่องขึ้นแล้วก็หนึ่งช่องลงขึ้นอย่างนี้ ขึ้น ลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นแล้วก็ลง
เริ่ม
ขึ้นแล้วก็ลงขึ้นหนึ่งช่องลงหนึ่งช่องมือแตะไหล่ไป
มาเลยครับ มาเลย
ไปเลยครับ
อยากขึ้นเนาะ ยังไงนะช่องมันขึ้น
หนึ่งช่องขึ้นหนึ่งช่องลง
มั่ว มั่ว ต้องสาว
การกระตุ้นโฟกัสให้มีสมาธิจดจ่ออยู่นี้ นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ที่เราจะต้องไปนั่งสมาธิบางทีเวลาเราฝึกกีฬาเราใช้ตรงนี้กำกับสมาธิได้นะครับเนี่ยก็คือแบบหนึ่งช่องขึ้นหนึ่งช่องลงหนึ่งช่องขึ้นหนึ่งช่องลง
ขึ้นหนึ่งช่องช่องขึ้นหนึ่งช่องลง
เออเหมือนง่ายเนาะแต่พอทำจริงแล้วไม่ง่าย
ใช้เรื่องฝึกสมาธิครับ
หนึ่งช่องขึ้นหนึ่งช่องลงหนึ่งช่องขึ้นหนึ่งช่องลง
ไม่ช้าเลย
โอเค
ขอโฟกัสที่แขน
แล้วเนี่ยดูต้นได้ครับโอเคครับโฟกัสที่แขน เนี่ยฝึกสมาธิ ถ้าไม่ลงไปแล้วขึ้นแล้วไม่ลงขึ้นแล้วไม่ลง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคลองทำลองทำลองทำ
โฟกัสที่แขนขาเหมือน
โอเคต่อไปวิ่งไปไอ้ วิ่ง ไฟหน้าไฟหลังอย่างนี้เอาขาจองก่อน
เดินก่อน
นะเดินก่อนไฟหน้า แล้วก็มาไฟหลัง ไฟหน้า
เฮ้ย
แล้วก็มาไฟหลัง ฝึกสะโพกสะโพกเหมือนกันนะครับดูกันที่หนึ่ง ก่อนที่จะมาจองไว้ก่อน
จอง
เนี่ยเอาขาในจองไว้ก่อนขาในนี่นำตลอดแต่ขาตามเนี่ยไปข้างหน้า ไปข้างหลัง
อ่า
ไปข้างหน้าไปข้างหลัง
อ๋อ
ลี ลีนะ
จองไว้ก่อนคราวนี้ไปข้างหลัง
จองไว้ก่อน โอเค
ผมบอกว่าแต่หลังมันอ้อมจัง
โอเคครับ ไม่มาข้างหลังแล้ว ได้หน้าลืมหลัง
ไม่ได้
ไม่ได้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 
มาอย่างนี้เอง
โอเค
ขาตรงไม่ต้องทำอะไรขา
leading leg
โอเคครับ
ตัวนำตลอด
ครับ โอเคครับโอเคครับได้เริ่มคล่องแล้วตอนนี้ก็ลองเพิ่มความเร็วแต่จริงๆแล้วเราเน้นการทำงานของสะโพกเพราะฉะนั้นตัวเนี่ยจะไม่บิดตัวเนี่ยพยายามที่จะล็อกตัวไว้ นะครับเพราะฉะนั้นไว้หน้าไว้หลังไว้หน้าไว้หลัง ไหล่เล็งตลอดไหล่เล็งมา โอเคครับ ครับ
เป็นไง
ไว้หน้าคุณหมอบอกไว้หน้าแต่คุณหมอไว้หลัง
ตอบไม่ลงใจ
เอาเรื่องใจจริง
แต่ตรงลำตัวกับไหล่ตอนนี้อย่าเพิ่งไป เน้นเยอะไม่ใช่ไม่จำเป็นที่จะเอาขาให้ได้ก่อน
โอเค
เรื่องหลังไปก่อน ค่อยๆโฟกัสไปทีละอย่าง
จะได้รู้ว่าแบบเยี่ยม
เนี่ย ลองเทียบครับ แต่ได้มา
ไม่ได้แล้ว
อ่า ยอดค่ะ
โอเคครับ
อ่า
ท่านี้เวลาฝึกจริงๆนะครับเขาจะเป็นการใช้กล้ามเนื้อสะโพกด้านข้าง
ที่นักฟุตบอลชอบทำใช่ไหม
ครับเอาอีตอนที่มาเนี่ยกระตุก
อ่า
ปุ้งนี่
ใช่ใช่
เดี๋ยวต่อไปเราจะนำมาสู่ท่านี้แต่วันนี้ให้ทำง่ายๆไปก่อน
อันนี้เลย
อืม
ปุ้งเนี่ยต่อไปต้องเป็นแบ้บนี้แต่ตอนนี้เราทำตรงนี้ถูกก่อน
โอ
ง่ายๆก่อนนะครับ
ง่ายๆก่อนทำแบบผมก็แค่ยกขาหน้ามาสูงๆยกขาหน้ามาสูงๆใช่
อ๋อ
ยกขาหน้าสูงๆแต่ว่าถ้าเรายังสูงไม่ได้มากก็เอาเท่าที่เราได้ก่
โอ
อนค่อยๆครับ
้ นี่
โอเคแค่ประมาณ ไม่เป็นไรคุณหมอค่อยๆทำนะครับค่อยๆทำค่อยๆทำ เดี๋ยวต่อไปมันก็จะมีท่าค่อยๆ advance ไปเรื่อย ค่อยๆไปค่อยๆทำครับเอาต่อไปต่อไปต่อไป ค่อยๆเดี๋ยวเวลาเราไปดิวเราก็ค่อยๆแต่นี้เวลาไปอยู่ที่บ้านถ้าเวลาดิวก็คือแค่วิ่งแบบนี้ วิ่งแบบนี้ ถ้าไม่มีห่วงก็ไม่เป็นไร ต่อไป อันนี้ก็เป็นท่าส่วนหนึ่งที่เราจะไปใช้ในการดิวเป็นท่า skip แต่เรา skip ในนี้นะครับ skip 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 นะมีการเมาส์นิดๆในหนึ่งช่อง ในหนึ่งช่องมีการเมาส์หนึ่งครั้ง นะครับเต้น ถูก ถูกครับ เดี๋ยวจะมาได้เอง ตอนนี้คุณตีใหญ่ต้องกระตุกเข่า ตอนนี้เวลาทำขานี่กระตุก ท่า skip ก็คือการกระตุกเข่าตะกบเท้าด้านตรงกันข้ามข้างนี้เมาส์ใช่ไหมครับดูนะครับ เนี่ยเมาส์
ให้เพิ่มของเท้า
ครับจริงๆแล้วมันต้องเพิ่มแต่อันนี้เอาจังหวะให้ดูก่อนแต่จริงๆมันต้อง
ต้องแทงเข่านะฮะ
ครับครับ
เพื่อที่จะเตรียมตัวสำหรับลงสู่พื้นเรา
ครับ
ต้องไม่ลืมแทงเข่า
ต้องไม่ลืมแทง
ไม่มีให้เข่า นี่จังหวะ
เข่าแทงเท้าไปข้างหน้า แทงเท้าไปหน้าแทงเท้าไปหน้า
ไปครับไปหน้า ลอง
ถ้าเท้าไม่ไป
เท้าไปเลยเท้าไป
มีแต่เข่าไปเท้าไม่ไปครับ
เอาเท้าไปนะ เท้าไป
หนึ่ง แป๊บหนึ่ง
ตีไม่ไหว
แป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้เวลาวิ่งถนนวิ่งอะไรเนี่ยส่วนใหญ่เราจะทำเป็น low skip เพราะเวลาเรายกขาเนี่ยมันไม่ได้สูงเหมือนกับนักกีฬาประเภทกระโดดถ้าประเภทกระโดดเราจะทำ high skip นะครับแต่นี้ถ้าเราทำ low นะครับเข่านี้ก็ขึ้นมาแค่นี้ตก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 ยืดตัวไว้ยืดตัวไว้ยืดตัวไว้
ตกตก
เนี่ยลักษณะของ low skip ยกไม่สูงแข็งแรงมาก นี่ครับ
นั่นแหละต้น เฮียต้องเงยหน้าขึ้นถ้าเฮีย
ยกตรงนี้
ก้มหน้าใช่ไหมไอ้กระดูกสันหลังอ่ะมันจะพาน้ำหนักเฮียมาตกข้างหน้ามากเฮียก็จะจิกอย่างเงี้ย
ตอนนี้แขนเรายังจัดระเบียบไม่ดีลองมันจัดระเบียบโดยที่เวลาทำ skip แล้วกดไปด้วย
โอ้ โดนฝึกมาแล้วครับผม คุณแขนนะ
มีแขน
ไม่ตาม
เนี่ยต่อไปก็เป็นท่า
ไม่ใช่
warm ของเรา
จะใช้ปากต้น
ครับต่อไปก็เป็นท่า
อันนี้มันเขย่งยังไงไม่รู้อะ
เนี่ยลองทำกลับให้คุณดูบัวดูหน่อย แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของการวิ่งแล้วยังเป็นห่วงอยู่
จังหวะเร็วขึ้น
โอ
เร็ว
เค
คุมจังหวะให้มันเท่ากันตลอดเอาแค่
จังหวะให้ได้ครับ skip เนี่ยจริงๆมันเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะไปดิวเพื่อให้เกิดการกระดอนที่จะพื้นเป็นความแข็งแรงที่เรียกว่า reactive strength ไกลๆถ้าเราใช้ท่านี้เป็นท่าดิวสัปดาห์ละสักหนึ่งครั้งต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะจัดท่าดิวพวกนี้ไว้ให้สำหรับการกระดอนเพราะฉะนั้นต่อไปเราก็จะไปพึ่งรองเท้าคาร์บอนน้อยลง หรือถ้าเราจะใช้รองเท้าคาร์บอนเราก็ต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมที่จะไปใช้กับเรา ใช่ไหมครับ เป็น skip ขาตึง
Skip ขาตึง
ครับนำไปสู่ท่า straight leg bar
อ๋อ skip ขาตึงก่อน
ครับ
ดูตี๋ใหญ่นะคะว่า skip ขาตึงเป็นไง
ครับ skip ขาตึง
อันนี้มันเป็นไม้ย่องหรือเปล่า
เป็นม้าย่อง ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆทำไปเดี๋ยวก็ได้เนี่ยคุณหมอ
นี่คุณหมอได้นี่ค่ะ
ก็ เดี๋ยวตอนต่อไปเดี๋ยวเราค่อยๆมาเติมในเรื่อง
ที่แล้วเลย
ครับ
ผมเลยเนี่ย
ทำสวยๆไปสอนเมียบ้าง
เดี๋ยวผมรู้ว่าง่ายหน่อย แล้วจะเห็นว่าคุณสองก็วางเท้าที่สัมผัสพื้นก่อนที่จะยกขาในปลายเท้าจะไม่เลยได้จุดดำถ้าจะเป็นจุดดำเนี่ยมันจะเตะใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอยู่ตรงนี้ วางปุ๊บมันจะมีระยะ วาง
ยกแค่ขาเดียว
ยกขาเดียวก่อนเน้นขาในก่อนเน้นทีละข้าง อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการ drill single leg drill นะครับ โอเค ครับยกขึ้นมาตรงๆแล้วก็ที่สำคัญก็คือถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านหน้า ไปวางเท้าใต้จุดศูนย์ถ่วงของร่างกาย นะครับลงเวลาเราวิ่งจริงๆก็แบบนี้นะครับ แต่นี่คุณตีเล็กจะเห็นว่าคุณตีเล็ก ตีใหญ่ตีใหญ่ตีใหญ่ นะ ผมมีเพื่อนชื่อตีเล็กอยู่ วางนะครับล็อกข้อเท้าคุณตีใหญ่ไม่ได้ล็อกข้อเท้า ปลายเท้า ปลายเท้าจริงล็อกเห็นไหมครับตอนที่จะวางไล่ส้นปลาย
คุณหมอเลย
โอเค
ตรงนี้ครับเวลาเราเรียนเอาน้ำหนักมา
แล้วก็พอไป
เหมือนลงส้นเท้าเลยนะคะ
เหมือนลงส้นเท้าจริงๆแล้วเวลาวิ่งจริงมันก็จะลงส้นเท้าอะไร
แต่ว่ามันไม่ลงส้นเท้าอะ เหรอคะอ๋อ
ครับส้นกลางปลายนะครับ
ครับเนี่ยลงแค่นี้
นี่ถูกต้องครับ
เนี่ย
ดีครับ
อ๋อกลางเลยเนาะ
นี่ ครับผม
นี่เลยครับไม่ใช่กลางนะฮะอย่างนี้เลย
ดีนั่นแหละ
นี้เลยเหรอเต็มเลยเหรอ
ลง เต็มให้เต็มท้ายครับ ให้เต็มท้าย
ขอดูปลายเท้าหน่อย
นี่ลงข้าง
ที่ลงส้นเท้าเยอะมาก
ครับ
ข้าง
ที่อยู่นี่
ขึ้นมาเนี่ย
ข้าง
ๆไม่เป็นไรข้าง
แต่ ยกข้ามหัวรู้ว่า
ข้างมันเยอะ
สำคัญคืออย่าลงปลายเท้าอย่างเงี้ย
ดีครับ
อย่างเงี้ย
สำคัญคืออย่าลงไปเท้าเหรอคะ
ดี
เวลาเราวิ่งแช่อย่างเงี้ยไอ้ปลายเท้าเนี่ยมันสึกหมดเลยแต่นี้ไม่ค่อยมี
ถูกครับ ถูกครับ โอเค
ตรงนี้ใจกลางว่า
วางเต็มเท้าดีเดี๋ยวค่อยปรับ
ตรงเนี้ยอย่าให้มันโดนเลยต้องให้มันโดนตรงนี้เอาวางเท้าลงครับ
มาเลยครับ
เนี่ยให้มันโดนอย่างนี้เลยเห็นไหมเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้ถึงนี้
วางให้เต็มเท้า วางให้เต็มเท้า อันนี้ยังลงไปครับ
อ๋อ ให้ลงเต็มเท้า
อย่างนี้นะครับ
แต่เวลาลงเต็มเท้าอ่ะมันจะกลายเป็นลงส้นเท้าไปป่ะ
ให้ลงเล็ก
ไม่ใช่ไหม
ไม่ครับดูนะครับ
โอเคครับ
ผมเบรกนะครับ
จ้ะ
ผมไม่มีแรงอย่างนี้เลย
เออ
ลงไปข้างหลังเห็นไหมมันพร้อมที่จะถีบลง
เออ อ๋อแล้วก็ผลักไปอย่างนี้
ครับเล็กขาหน้าเอ๊ะทุก
เออเดี๋ยวให้
ยกขึ้นมาเลย ยกขึ้นมาเลยตรงยกขึ้นมาเลย เราซี่เฟเราซี่เฟ
ดูเหมือนง่ายแต่มันยากนะคะ
ต้องมีสมาธิ
ใช่
ไปลงเต็มนิดนึง ลงเต็มนิดนึง ลงเต็มนิดนึงส้นยังไม่ลงนะครับอันนี้ยังลงปลายเท้าอยู่
หมอถูกตามขาครับ
ดีขึ้นดีขึ้นเยอะจริง
ดีขึ้นนะดีขึ้น
ดีขึ้นเยอะ
แต่
นะตรงนี้หมอ
ยาวขึ้นยาวขึ้นยาวขึ้นอันนี้จะมีการแทงเข่า แทงเข่าข้างหน้าเชื่อมข้างหน้า เยี่ยมแล้วเอาหน้าแล้วก็เทตัวไปนั่งทำตรงข้าง แทงเข่า ขาหลังส่งนะครับตอนนี้
เตะเท้าข้างหน้า
ขายาวขึ้นถ่ายน้ำหนักตัวมาแทงเข่าแทงเข่าแทงเข่าถ่ายน้ำหนักตัวถ่ายน้ำหนักตัวไปแล้วมันจะไปเอง
น้ำหนักตัว
ถ่ายน้ำหนักตัวแล้วแทงเข่าไป
น้ำหนักตัว
ขาเยอะเหมือนขาพ่อไปข้างหลังอ่ะ
รักที่
มันเหมือนว่า
ดี อันนี้เป็นสิ่งที่อยู่แล้วดีขึ้นแต่ปลายเท้ายังดี
ดี ของน้องดีมากเลย
ดีขึ้นดีขึ้น
อุ้ยดี
และสามรู้สุดท้ายเป็น
ดีดีอันนี้ดีดี พ่อดีขึ้นเยอะเลย
ดีนะ
ดีขึ้นแต่ว่าไม่เหมือนยังไม่เหมือนน้องคนเนี้ย
การวิ่ง ยกเข่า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 นะครับแล้วก็ยังไม่ต้องเร็วมากนะครับ
นี่ลงทั้งฝ่ายเท้า
ครับ ลงไปขาออกหน้า ให้
โอเค
โอเคครับ
ตึ้ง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 เลย ยืดตัวขึ้น
ยืดตัว
ครับ
เหลืออีกนิดเดียวเหลือจะวางค่อนไปทางปลายเท้า
ถ้าขาดีมากนะ จะยืดตัวขึ้น
ไปเท้าอยู่ครับ
นั่นแหละคุณหมอ
ใช่ โอเคครับ
คุณหมอมีจังหวะตึ้ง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 
มาเลยมาเลยมาเลยดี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 นะ
ตึ้งตึ้ง
โอ้ยดีเลยค่ะ
ทุกอย่างมีจังหวะหมดเลย
ไม่เราวิ่งไง
ดีดีขึ้น
รู้สึกว่าเหมือนเราวิ่ง
ดีขึ้น
โอ้ดีจัง
ยืดตัว
ดี
เลย
นะสูงสูง
ดีคนโอ้ยน้องคนนี้ดี อันนี้เอ็นหลังป่ะคะ
ลำตัว เอหลังเอหลัง
เอ็นหลัง
หายยัง
เอ็นหลังเอหลัง
ยังเหรอ
ครับ
ของ
เลย
ได้กันทุกคนแล้วอะค่ะ
พี่ใหญ่เนี่ย นั่นแหละครับถูกต้องเลย
คุณตีใหญ่ก็คือจะโน้ตัวไปข้างหน้าพอโน้ตัวไปข้างหน้าแล้วมันจะคุมยากตรงที่ว่ามันจะพอมันจะล้มแล้วเรา
ค่ะ
ก้าวยาว
ใช่ใช่
ใช่เพราะก้าวยาวอันนี้มันไอ้นั่น
ใช่
มองไม่มองไงน้องสองไปยังมองมองเงียบเลย
อ่า
อย่างนี้ได้ครับ
เนี่ย
ตาเราเหล่ได้อย่างเงี้ย
เถียงครูอีกนะ
สองบอกว่า
ไม่เขาบอกว่าอย่าก้มหน้าไม่ได้ห้ามมอง
ไม่ใช่ บอกว่าให้เงยหน้าแต่ไม่ได้บอกให้มอง เนี่ยที่จะตาย
โอ้
ดีขึ้นยัง
ตอนนี้จังหวะวางเท้า
เจ๊สวยเลยฮะสวยแล้ว
มันยังมีการกระโดดกระโดดอยู่
อ่า
ก็ให้ต่อเนื่องจากการวิ่งพอจับเท้าได้ดีแล้วต่อไปก็เป็นการวิ่งยกเข่าสูงเนี่ยเป็นแนว
ขอบคุณ
เนี่ย
โหสุดยอด
แต่อาจจะไม่ต้องเร็วเท่านี้
ตัวอย่างเร็วอ่า
เนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้มันจะไม่มีจังหวะ
สองนี่ช้าแล้วหรือ
เออ
โอเคแต่พยายามปรับตรงตีปลายเท้านิดหนึ่งใช่ใช่ใช่
ใช่ คนเพราะคนมองมันเห็นแต่ทำเองมันทำมันดูยาก
ดีดีดีอันนี้โตแล้ว
ต้องคอยคิดว่าเราขาตรง
ดีดี
ต้องมาตามไม่ได้ตามดิ
เพราะกำลังไปแล้ว อันนี้ดีขึ้น
ดีดี
ไปเป็นทางที่นั่งอยู่ ข้างนอกเนี้ย
มันยากไหมเป็นไงมัน
ไม่งงไงว่าส้นลงทำยังไง
คือ เพราะว่าธรรมดาเราเคยเอาแต่ปลายเท้าลงเนาะพอส้นลงมันจะงง
มันจะไม่ได้คิดไงพอคิดมากๆแล้วว่ามันจะผิดท่าหมดเลย
เออ จริง
ทีนี้หลงแล้วก็ต้องคิดว่าแล้วพอเราคิดว่าจะเอาตรงนี้ลงมันเหมือนกับมันฝืนอะแค่ตัว
ส้นลงส้นลงไง
ค่ะ
ตัวอื่นก็ไม่ไปเลย
เราจะไปข้างหน้า
ไปข้างนอก